โอ้โหจ่ายมาเก้าร้อยซื้อไปห้าพัน เออเอมาดอกนี้โอ้โหไหล เอาเรื่องมา โอ้โห ฮัลโหล สวัสดีครับวันนี้มาพบกับบังซีดหวานเจี๊ยบอีกแล้วนะวันนี้มากับเกมสาวถ้ำนะด้วยงบ หนึ่งพัน เลยนะโอ้โหวันนี้บังก็จัดเต็มสักนิดหน่อยนะเออมันเริ่มกันที่ bet สามสิบกันก่อนเลยดีกว่าไปสิบหมุน auto จัดไปดิ มาถึงก็เล่น bet ใหญ่เลยนะสามสิบอะนะ มาโอ้โหหน้าเขียวมา ยังไงวันนี้ วันนี้ก็ต้องต้องทะลุอ่ะบางว่านะโอ้โห แม่หน้าม่วงมาดอกนี้ วายมาตัวใหญ่ โอ้โห โอ้โหถ้าหน้าดอกน้ำเงินเมื่อกี้เข้านะโอ้โหบอกไว้เลย ไส้แตก มาเรื่อยๆฮะมาเรื่อยๆ วันนี้งบเรามีพอสมควร ปั๊บโอ้โหสวยงาม ไปต่อฮะ โอ้ย scatter สามตัว ลุ้นสุดท้ายมาหรือเปล่าช่องที่สี่ไม่มาโอ้หน้าสีทอง ร้อยแปดสิบนะลุ้น scatter ตัวที่สี่อีกรอบหนึ่งนะ เออหือ โอ้โห โอ้โหน้ำม่วงมาแล้วพับเข้าไปโอ้โหไม่ดีเท่าไหร่นะเจ็ดสิบแปดสิบหมุนนะโอ้โห เอาขอบางขอขยับไปที่ bet ห้าสิบเลยแล้วกันนะ แม่ ปั่นเองเลย โอ้โหเคมาดอกนี้ โอ้โหหน้าน้ำเงินมาเปล่า ไม่มานะ โอ้โหเสียดาย ถ้ามาเต็มหน้ากระดานเลยเมื่อกี้โอ้โห ปั๊บวายเข้ามาเคไหลมา เจปั๊บโอ้โหเต็มหน้ากระดานแปดร้อยสิบบาทคูณสี่เอมาไหลต่ออีก ยังไงตับหน้าม่วงสองร้อยแปดสิบเจ็ดโอ้โหวายมาดอกนี้ โอ้โหเจ็ดร้อยยี่สิบมาดิโอ้โห รางวัลเมกาสองพันยี่สิบสองบาทนะโอ้โหบางของขยับไปที่ bet ร้อยเลยนะกัน เอออย่าลืมนะใครสนใจเล่นที่เดียวกับบังนะตามมาได้ใต้คอมเมนต์นะโห ช่วงเวลา bonus time นี่มันเอาเรื่องจริงๆนะเอา ไปต่อฮะ อือหือ ปั๊บเข้าไปสาวถ้ำโอ้โห ของเรานี่เอง ปั๊บหน้าเขียว เฮ้ย ไม่ดีเท่าไหร่นะตอนนี้ พอขยับ bet แล้วมาอือแหม ปั๊บหน้าเคไหลโอ้โห ดูดิตัวที่มันต้องไหลมันไม่ไหลนะ ไปต่อฮะไปต่อไม่เป็นไร เหลือเหลือ โอ้โห ยังไงปั๊บเข้าไปโอ้โห มาวายไหลสิบมาดอกนี้ปังเข้าไปสามร้อยหกสิบวายไหลมาต่อเนื่อง โอ้โห ช่องที่สองไม่มีเคนะแปดร้อยสี่สิบรับไปก่อนนะโอ้โหเรื่องจัดว่า ปั๊บเข้าไป ยังไงโอ้โหมาหน้าดอกนี้ คูณสามแล้วเว้ย โอ้โห เสียดายจังวะ แม่ ไปต่อฮะไปต่อ ปั๊บ ปั๊บ มาโอ้โห หน้าเคมาดอกนี้ ยังไม่ได้เรื่องเท่าไหร่ โอ้โห free game ไม่ออกเลยนะ เดี๋ยวบังขอปั่นให้ให้ได้ยอดซื้อ free spin ก่อนนะเดี๋ยวบังจะลองซื้อดู ดูดิ ปั๊บโอ้โห สิบไป ไหวไหลมา โอ้โห มาแล้วฮะหน้าสิบดอกนี้ คิวโอ้โหหน้าเขียวมาห้าร้อยหกสิบนะคูณสามโอ้โหมัน แม่คูณมันไหลน้อยนะ โอ้โห ปั๊บมาดอกนี้เอาละฮะ เอาละฮะ เอาละฮะ ดูไว้ทุกท่านนะเฮ้ออันนี้เบ็ดร้อยนะ เบ็ดร้อย ซื้อฟีเจอร์นะเออห้าพันบาทจัดไป โอ้โห scatter ห้าตัวเลยนะสิบสองหมุนว่ะ เออ มา ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหหน้าเคหน้าเจมาก่อนไหลมา แหม คูณสี่เอง เออคูณเข้าไปเยอะๆคูณหกไปไหลอื้อหือ เฮ้ย ปั๊บโอ้โห คูณหกเองนะเหลือเจ็ดหมุนนะปั๊บนาเคมาไหลก่อนดอกนี้เจ โอ้โห มาแล้วว่ะไหลมาคูณสิบสองว่ะ เอาละฮะซื้อไปห้าพันนะตอนนี้จ่ายมันเจ็ดร้อยยี่สิบเองนะ โอ้โห แม่ แย่แล้วเหลือสี่หมุน โอ้โหจ่ายมาเก้าร้อยซื้อไปห้าพัน เออเอมาดอกนี้โอ้โหไหล เอาเรื่องมา โอ้โห วู้ฮู้ super mega นะสองหมื่นหนึ่งสี่พันเก้าร้อยยี่สิบเอ้ยเก้าร้อยสี่ร้อยเก้าสิบนะ มาวะ โอ้โหเกือบหลับแต่กลับมาได้ อ่ะ อ่ะฟรีฟรีหรือเปล่า โอ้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 โหไม่มาเว้ย ปั๊บเข้าไปคูณยี่สิบแล้วนะตอนนี้เอาเรื่องอะ มาดิเออ เฮ้อ หวานเจี๊ยบ รางวัลรวมสองหมื่นสามเก้าร้อยเก้าสิบนะ แม่เอาเรื่องจริงนะอย่าลืมนะใครสนใจเล่นที่เดียวกับบังนะตามมาได้ใต้คอมเมนต์นะสำหรับวันนี้บังต้องลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า